สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจิรพิญญา ปานเขียว รหัสนักศึกษา 660110244 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์การโดนโกงแบบงงๆของเราเองนะคะ เราเคยสั่งตัดชุดใน Facebook ค่ะ ซึ่งมันเป็นชุดของ Sugar Glider นะคะ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านประจำของญาติเราค่ะ เขาก็เลยแนะนำเรามานะคะ เราก็ไม่ได้เอะใจหรือว่าไปเช็คประวัติย้อนหลังร้านนะคะ มันก็เลยแบบไม่รู้อะไรเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลยได้ทำการสั่งกับร้านแล้วก็โอนเงินไปค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะก็แจ้งมาให้เราทราบนะคะว่ามันต้องรอประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ ถึงเราจะได้รับของเนาะ แล้วก็ตอนนั้นมันก็เลยมาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เราก็เลยทักไปถามทางร้านค่ะว่าของถึงไหนแล้ว แล้วก็แบบขอเช็คเลขพัสดุได้ไหมคะอะไรแบบนี้ ซึ่งทางร้านเขาก็อ้างเรานะคะว่าตอนนั้นกรุงเทพน้ำท่วมหนักนะคะ ก็เลยส่งของไม่ได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้มันก็ผ่านมาประมาณ 2 ปีได้นะคะ เราก็ยังไม่ได้รับของค่ะ ค่ะสำหรับผลกระทบนะคะ ถ้าเราไม่เช็คให้ดีๆด้วยตัวเองหรือว่าแค่เชื่อคำรีวิวอะไรต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เราเสียเงินไปฟรีๆ แล้วก็โดนโกงได้ง่ายค่ะ ส่วนวิธีการรับมือและการแก้ปัญหานะคะ ก็คือเวลาทุกคนสั่งของหรือโอนเงินนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเช็คร้านแล้วก็เช็คบัญชีการโอนให้ดีๆค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้โดนโกงเหมือนกันนะคะสำหรับเหตุผลที่เราเลือกที่จะมาพูดเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ทุกคนมาโดนโกงแบบเรานะคะ ที่แบบอยู่ดีๆก็โดนโกงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเราอยากให้ทุกคนเช็คให้ดีๆ แบบดีจริงๆเลยนะคะ แบบไม่ว่าจะวิธีใดเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้เชื่อคำรีวิวง่ายๆนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะเป็นหน้าม้าที่ทำเป็นมารีวิวให้ร้านก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ